สบายดีป้าลุงยามย้าวๆเลยจ้าสบายดีเอฟซีทุกคนวันนี้น้องน,น้อยสีภาพป้าลุงบึงบรรยากาศยามเสาวๆว่าเ้ากับโบมแมนเลยจ้านี่กับประมาณหกโมงเจ็ดโมงแล้วแต่ว่าเบึง้าเลยยังบบทันได้แจ้งอยู่เลยแต่ว่ากองนี่น้องน,น้อยปรับแสงก็เลยแจ้งเลยจ้าสาคู่ก็อ,ออกไปใเสาวแต่เนาะ เศาโค้นมาอะะาาเศ้าอยู่นี่นังน้อยกับโบฮูดอกว่าฝนตกเมื่อคืนนี้บรหรือว่าฝนตกตอนเช้านี้เพราะว่านั่งน้อยตื่นมาก,ก็คือได้ยินเสียงฝนเป็น,เป,น,เ,ปน,เ,ปนเป็นเป็นอันแรกเลยนะอากาศตอนนี้กาเย็นเย็นหน,น,น,นาวหนา,นาปลาลุงเลยนังน้อยเพิ่งซีหนึ่งเข้าแล้วแต่สีมาถ่ายบรรยากาศสุปลาลุงเบิง่งหนาวหนาว ฝนตกเอ็ดให้นังน้อยบ่ยากลุกเลยจ้ะแต่ในใดก็ต้องลุกเพอนัองน้อยต้องไปโรงเรียนถึงบ่ได้ไปวิงเรยียนจะต้องลุกคือเก่าเพราะต้องหนึ่งเขา่าเอ็ดนั้นเอ็ดนี้หลังตน้นนมให้น้องปาวบนนี้กะ่ะเขาเบิ่งอีเมกับน้องคิตตี้คิตตี้ก็ตื่นเรียบร้อยแล้วแม้แต่อีเมติกัแล้วคิตตี้คือตื่นเลยนะหมูซอดๆไปก็เลยจ้าเบิง่งผู้สาวเฮา ป้ากิ่จนเบิดเตาาต่ะฝนตกคอยตื่นมาแล้วก็ได้ยินเสียงฝนก็จะตื่นมื่เทียเนาะยังยังมมีไปตื่นมีแต่สาวคู่อะไรไปแล้วสาวคู่ไปเลยเมื่อวานจังโมงเลยนี่มันเจ็ดโมงแล้ว แต่เจ้าเบิ่งทางนอกเมื่อคือตอนห้าหกโมงอยากลุกมาเปลือนเดลยอากาศเ,เ,เ,เริ่มหนาวเลยเนาะฝนตกดินเนี่ยแป่าลมมาเลย ค่อยตื่นมาคือได้ยินเสียงขวดแล้วก็จับ,บมือมงเฝ้าลูกตื่นมากะอันนั้นครบโมงป่ายแล้วก้อยเบิ้งคอละฮะกันนะแห่นะ่ะอื้มคอ,อเลยค่ะอาจารย์ค่ะคิตตี้คิตตี้เอ๊ผู้สาวเซโนว่านี่ฮะว่้งหงวุงว้งแม่ ยิ่งเปื่อๆอีอยู่บึงมึงตีนเพื่นเพื่อนทางเตีนขึ้นจะได้เพื่อนะะแอบกายวะไน้ำฝนเดินได้ไหมเดิน6เดินเจ็ปกติแล้วเดือนสาเพลงอยู้านเท่าบุญทานนั่งเล่ากันฝนตกแม่เตระปีปีนี้กะโตก่อยวาอ้าว ตีนเตะก,กองเอ้ยแม่ละ่ะเอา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 ผูา้สาวหัวล้านนี่นะผู้สาวบ่มีผมนี่นะไม่แม่ครับว่พ่อฝนฝนพ่อตกอันนั้นอยู่บ่เปียกอยู่บ่ฝนตกก็ตกไม่ได้หลายดอกตกขึ้นมาเงยงเงี้ยงเฉยเฉยอ่าเนี่ยดีด <laughs> ีพัดทีนใจนะ มื่อหน่เพิ่นมกจับตีนขึ้นมานะเพื่อนบ่มีอย่างดินน้องมุกก็สบายดีนะดูเสียงเจียวหายเสียงเกียวหายคือน้องมุกนอนกับอีเม้นางน้อยน้องคนเดียวในห้องเพิ่นบบบไปนอนน้ำนางน้อยเพิ่นค่ะ น้อยน่น้อยวันนี้น้อยน้อยนิ่งนน้่ยนน้อยนนลังเหียนพี่น้องเลยผาฟอนนี่น้่ยน้อยนน้อยนน้อยนอ่ะฟอนด้วยลูกฟอนด้วยเบิงเอื้อหมกเหรอเบิงมือเอื้หกนินินน้อยนนัพื้นกําพื้นพี่น้องเลย้อมเบิรงพัฒนาการของน้องกิติเนาะ ฮ่าก็ได้เจ็ดเดือนเต็มมือนีพี่น้องเลยว่าเต็มเมื่อวานนี้มื่อนี้สิภูกแล้วมื่อนี้สิภู๊กไปบ้าวัอนี้วันที่สิภู๊กเดือนพฤษภาสิภู๊กเดือนพฤษภาแล้วเดือนกุมภาเออโอ๊ยเดือนสองวอลพีตแมนเดือนสองเดือน เดือนสองเดือนกุมภาพันธ์กุมภาพันธ์เดือนสองพัฒนาการของเพิ่นก็เริ่มมีสามารถจับสิ่งขล้องเข้าปากแลปากย้ำเวลาเราเอื่นสื่อเอื่นยังก็สีภาษาอันนั้นของเพิ่นสีสีจักสีสีมูจักสื่อเนาะสีมูจักชื่อดีไพ่มีความหูทางด้านเกี่ยวกับอ่า นอกเหนือจากเลี้ยงลูกแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ในอยากให้แบบว่าให้ป้าให้ลุงเมนมาอัลซไหายแม่นังไง <Okay. S 1> เลี้ยงล้านมูดได้จังสีอ่ามีการพัฒนาทางทางทางมันสมองเด้วยพี่น้องเดีย๋ยพอว่าลูกของแม่นังไง oh. <ๆ>เลี้ยงตาม,ามาธรรมศาสตร์มีนังไงมีอ่าแม่คิตตี้มีเอือร่าน้อยมีน้องมุกนี่แต่ว่า oh, <ม>ผูนี้ <kitty. S 2> สีเป็นเด็กทางงัน ทางออนไลน์เนาะ <Online. S 1> อยากให้ปลาลุงอ่าเมนมาว่ารายละเอยดของน้องซัมนี่เสียหายแม่นางไงพาน้องเห็ดยังแล้วกันในแตะรายละเอยดรายลาเอยดอยากให้อันปลาลุงอันเมนมาให้แม่นางไงเพื่อว่าแม่นางไงสิเอาคําแนะนําที่อ่านบรรดาทานที่มีประสบการณ์ทาง ด่านการเลี้ยงเด็กหน่อยให้มีการพัฒนาทางด่านม่นสมองเน้ยนแนงทางด่านม่นสมองเนาะพี่น้องเนาะงงว่าดเด็กหน่อยซํานี่เขาควรพาหนองเห็ดแนวใดเห็นเด้อพี่น้องเลยเพราะว่าแม่นงงางไงเลี้ยงลูกสามสี่คนแหละเขาเลี้ยงไปตามธรรมศาสตร์าอกกินขา้าวอาบน้ำนอนมันยังธรรมดาซื่อๆนะพี่น้องแต่ว่าร้านผู้นี้แหละมันเป็นเด็กหน่อยที่หลายคนทางทั้งหลายหลายบอนหูจักเนาะ เราอยากให้ยังมีความหูทางด้านที่ว่าเหตุนแนวไรพัฒนาการของน้องแกงสีเป็นเด็กที่อ่าสลาดแน่ในพี่น้องเลยขอคำแนะนำในเด้อพี่น้องเลยผู้นี้เลยเรียงธรรมชาติพี่นนอะเรียงยงกินเข่ากินข่าละนอนกินข่าแล้วนอนเป็นยังทำนองนี่นะ คะแนหวนันอ่าเราก็เคยเลี้ยงลูกเป็นแบบนั้นนอก,กินข่าวกินไห,ห,ห้กินข่าวแล้วให้นอนไห้กินข่าวแล้วให้นอนแมนอ่าเพราะเรา<อ>ีิมีเวลามาแ่วมามาน่อยตัวนี้เลยมาน่อยตัวนี้แล้วลข,ข้อคําแนะนําเด้อฮากกได้เจ็ดเดือนเด้อพี่น้องเลยว่าพัฒนาการของน้องในช่วงเจ็ดเดือนนี้เสให้แม่นางไงเหเลี้ยงร้านหมดได้แน่ก็ข้อค้าแนะนาเด้อพี่น้องเ้ยเออเออเออดึงเสือให้นางอะไนะ đừng sửa hình nhau nào Pin rồi bạn nè kitty này nè Nó no. cứ cắn nhiều à? cái là cứ cắn nhiều à? Cứ cắn nhiều à, cứ cắn nhiều à Cứ cắn nhiều à, cứ cắn nhiều Nhớ lưu em mục Nhớ lưu em mục, dưới này mỗi mục đi nà nà lém thế, bướng nà nà lém thế โอ้มีเพื่องานยังพี่น้องเอ้ยตื่นเช้าขึ้นมาก่ะคือจริงๆอะลรอยากดินอกีอกมีอะไรดีก่ามีอะไรดีกว่าซัอัลลาหป่าละลุงเซโล,ลูกเอ้ยยินนี้ขอลาไปก่อนเลยจ้าฝากกดไลค์กดแชร์ซองครอบครัวสาวผู้ไทยเใน,ะะ <S <S นเพจจ้า